ข้าวเหนียว ใส่ยะ
Gott, gott, น้ำน้ำ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อืม En gång till.
ข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ของน้องโนรา ดูพี่น้อง
นิ้ว
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า Merry Christmas and Happy New Year ทุกท่านเลยนะคะ มาต่อคลิปให้นะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้ <coughs> ตอนนี้น้องออรอนน้องโนรา แล้วก็คุณแม่สามีและพ่อจันนี่ยังอยู่ที่บ้านนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ ฉลองคริสต์มาสรวมญาติกันที่บ้านสวนของเรานะคะ เมื่อคืนนี้ครอบครัวน้องออรอนก็นอนที่บ้านสวนของเรานะคะ คุณโทเบแล้วก็เจนนิเฟอร์ แล้วก็แม่ย่าก็กลับกันเมื่อคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวมาต่อคลิปให้นะคะ เก็บตกเก็บตก ก่อนที่ ออรอนและครอบครัวจะไปฉลองต่อที่บ้านคุณยายของเขานะคะ จะก่อนอื่นผักกาดหอมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรที่มอบให้นะคะ ขอ อ่าให้ทุกท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกท่านเลยนะคะ ให้มีอายุยืนรื่นฤดีไม่มีหมอง วรรณะผ่องโสภาสง่าสี สุขะห่มกายชื่นรื่นฤดี พละแข็งแรงดี ทุกวี่วันโชคดีมีความสุขร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศ อ่ารวมๆตอนนี้แบบว่าบ้านที่จัดไว้สวยๆลูกหลานมา ก็เดี๋ยวมาดู <laughs> ตอนนี้น้องโนรากำลังไอ้ลากไอ้ที่ที่เล่นที่คุณตาซื้อให้ไปเล่นหิมะนะคะ ลากบนบ้านค่ะ เดี๋ยวไปแอบดูพวกเขากันยังสลึมสลือกันอยู่จ้ะ ยังสลึมสลือกันอยู่ เสียงน้องโนราโนราเข้ามาเฮ้โนรา เข้าเข้า โอ้ยโนรามาแล้วจ้าคุณคุณ โนราลากที่ลากมาแล้ว มาสวัสดีคุณคุณก่อนลูกโอ้โห ได้แวมนี่ไอ้ ฮัลโหล โนราอยู่นี่เหรอลูก โนราสวยจังเลย เอ๊ะ โนราดูไอเยติกุนลีเอ๊ะ สวัสดีคุณคุณสิลูกไฮไฮ ใช่ยะ เวม โนราสุฟีน โนราสวยจังเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยืนบนจักรยายเลยเนี่ยโอ้โหโนราเย็ด ดูคนละ เอ้ยเขินเขิน โนรา อุ้ยโนราอยู่นี่นะคะคุณคุณ ไฮไฮ โนราใช่ยะไฮไฮ สวัสดีคุณคุณสิลูก God jul God jul och god nytt år เฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนข้างก่อน อุ้ย แว่นดะ โอ้ยอย่าได้คนละคนละโนราฮะ <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  Vem är söta? นี่โนรา โนรา är söta อืมใครน่ารักโนราโนโนรา är söta เอ๊ะ อะไร โนรา är söta อืมโนราน่ารัก คนละคนละโนราฮะ <laughs> เฮ้ยโนรา är söta ฮะ เยอะว่ะ เฮ้ย โอ้ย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 
Kom jag förstör det nu. Dumma mamma.
Pussa lite, pussa lite, jo, pussa lite.
God jul!
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ kom kom
Varför sa jag de där?
God jul, god jul,
Stefan.
kom kom God jul. โอ้
Kom Aron!
อ่ะ pussa
Aron, du måste,
อ๋อหลอดเข้ามา
du får också vara med i God jul!
Merry Christmas
God jul!
Kan Aron säga god jul?
Du får säga puss på Vattner. Nej, han,
Kolla där inne och sen säg god jul.
han vänder han.
อย่า God jul Merry Christmas ทุกท่านจ้า
God jul! God jul!
มาเฟีย pussa พุทพุทจุ๊บจุ๊บมาเฟีย
Vad heter de där?
จุ๊บ พุท พุทพุทพุท
Ja, det ska inte vara i pussas med.
แอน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 
God jul!
Julen är här!
สิงหาเบลสิงหาเบฮาเบล
God jul!
God jul Merry Christmas
God jul! Malishkishma!
Sa du det som Martin?
โนรา
Ja.
โอ้ยโนราคนละอันเสกิง
Ja, ja, jag vet att jag släpper. Göra mysigt, de ser allt.
Ja,
Ah.
เอ่ออรอนเข้ามาสิ โอ้อรอนอรอนสีดูไหมมองเห็น เอ้ยเอ้ย บลาบลาทีมินิเต ทีมินิเต เซลฟี่
Akta så vi inte hamnar i källaren.
Allihopa. Du hade fått det på film.
Det hade varit fett. Att det hände till slut.
Är det spännande?
จะเป็นมันเด้
Ja, du får visa dina julklappar, Aron.
โอ้วิ สา
Håll stilla.
สโตติลาโอ้ออรอนนะให้คุณคุณดูนะออรอนบิ๊กกับแคว
Så fin.
ออรอนทำเองนะ เอ้ยเอ้
Nej, åh nej, nej.
ย
Man säger inte Noah.
โอ้
De vill vara med i alla fall.
ย ยะ ยะโนราด้วยโนราด้วย นี่
Ah!
โอ้ย
Titti.
Oj, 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 oj.
วิสาติละนิ่งๆลูก
Jag lite, inte så nära Aron.
อินเตอร์โซเนล่ะอย่าใกล้เกินนี่ให้คุณคุณดูนะออรอนฮันบิกกะแควลออรอนทำเองนะคะ
Men den gröna har bott
นี่โนราคนละฮะ ไฮไฮ สวัสดีค่ะ ตาสวย
Ja, men lite här inne. Men det är bara.
คุยกับคุณย่าคุณปู่ เขาจะไปรวม
Ja, Dora tappade lite där så hon gick hem med henne då.
ตัวกันที่บ้าน ยายน้องออรอนนะคะ คุณตาก่อไฟจ้า
Han fick eh, sådana Lego Ninja igår så han har byggt dem nu. Så får vi försöka med allting hem. Försiktigt. Inte så.
เอาแล้วหัวชนกันแล้ว
Aron!
หัวชนกันแล้วครับโอ้ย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 
Men snälla, det är så gör vi absolut inte. Det där ligger.
Färdig.
Tack så mycket älskling. คุณเรมโบบอกเอากาแฟเพิ่มอีกไหม
Ja, det gör vi. Ha det så bra. Hej.
โนราบอกให้ให้
Näsa tillbaka.
อ้าวหนูจะเล่นสเนอร์เหรอคะ เฮ้ยโนรา หนูมานั่งกับยายทำไมคะ ยายจะถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสสักหน่อยอ่ะออรอนเข้ามา นั่งกับยาย เข้ามาออรอนบอกว่าออรอนมานี่ ภาพใหม่ไม่ชัดเลย
Jag bara ser lite lite. Vill du prova?
อยู่ห้องเย็บผ้าหลานๆ
Vill du prova?
Total Recall.
Vi ska inte leka i trappan.
แม่น้องออรอนเขาทำเองนะคะ เป็นของฝากต่างหูค่ะ ต่างหูคริสต์มาส แล้วเขาก็ทำให้เจนนิเฟอร์อันนึงจ้ะ เขามีฝีมือจ้ะ พอลูกกำลังเล่นกันอยู่หน้าทีวี คุณตาเดินลงไปก่อไฟชั้นใต้ดินจ้ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศรวมๆนะคะ ให้พี่น้องได้ชมเนาะก่อนที่ ครอบครัวน้องออรอนจะเดินทางไปบ้านคุณยายของเขาจ้ะ มุมนี้สว่างหน่อยนะคะ ถ่ายที่ห้องเย็บผ้าจ้ะ ทำยาว สงสัยลืมคิดไปว่า คนใส่คอสั้น <laughs> ก็ให้เกียรติเขานะ เกียรติเขาค่ะ คุณตาแอบเติมพลังแล้วจ้า คุณพ่อน้องออรอนกำลังเตรียมอาหาร ทานอาหารก่อนที่จะเดินทางไป
Jag åt inte men igår.
บ้านคุณยาย
Det vill man inte när man har.
เขาจะทานอาหารก่อนเดินทางนะคะ พี่น้องดูค่ะ พ่อน้องออรอนบอกขอข้าวเหนียวก็เลยเอาไปเข้าเวฟให้ค่ะ ไม่ได้อุ่นใหม่ ข้าวเหนียวค่ะ อุ่นในเวฟร้อนๆเลย เขาต้องการเขาต้องการ อาหารเช้าของน้องออรอนดูค่ะ
Ja, man kan äta lite.
อืม จะทานข้าวเหนียว
Men det är lite varmt så kan vänta lite.
อีกจ้ะพี่น้องห่วงดูการ์ตูน ดูการ์ตูนในทีวี
Det är inte mycket att äta.
คุณพ่อกำลัง ดูแลอาหารให้ลูก
Han äter nu.
Annars stänger vi tvn om man inte äter.
ๆอันนี้ของน้องโนราจ้ะ
Oj.
ข้าวเหนียว
Liberis.
คีบิริส ข้าวเหนียวใส่ ยะ
Gott, gott. Nam, nam.
ข้าวเหนียว
Kan jag.
อืม เองกองทิ้น
Kan jag.
ข้าวเหนียว
Kam jam.
Men nu är tv-ljudet igång igen.
Va?
ของน้องโนรา
Så.
ดูพี่น้อง
Nu.
ข้าวเหนียว
Nu äter det igen.
หลานๆทานข้าวกันแล้ว
Får du äta själv?
ไปดูพี่น้อง
Skynda dig innan dinosaurien kommer.
ดู พอน้องออรอนยังมีข้าวเหนียว
Han är så hungrig.
มีข้าวเหนียวด้วยคลิปบิริส
Halloj, Mac Mac.
<laughs> ขอบคุณค่ะ ถักสวิเก๋ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว คลิปบิรี่
Dinosaurier får. Dinosaurien får innan.
อันนี้ก็คือของขวัญจากพ่อตาให้ลูก
Nu kommer dinosaurien jättehungrig.
<laughs> ไดโนเสาร์หิวข้าว
Dino Dino. Dino Dino.
ไดโนเสาร์
Nej.
มือเด็กน้อยคุณตาอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูของผักกาดหอมกันจ้า นี่เลยจ้ะพี่น้องอลังการงานสร้างจ้ะ ในเช้าวันใหม่นะคะ เมื่อคืนนี้ทานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะ มัว take care แล้วก็เก็บภาพมาฝากพี่น้องกันละค่ะ
Ja. Den är i Afrika.
ดูพี่น้อง เอาสเติร์ฟลายายมาใส่แถมยังผิดข้างอีกนะ โอ้ยหุย
Shovar.
Kan du dansa med dem?
ใส่รองเท้าบูทยายแถมยัง ผิด ข้างอีก
Det ska du få om du äter.
อืม
Annars ger jag det till andra barn.
เอาให้เต็มที่เลยครับ ให้เต็มที่เลยครับ โอ้ย โอ้ก็ละ ดูนี่ครับ อืม
Är det stövlar?
Får vi äta.
กินข้าวเหนียวพี่น้อง
Jag tyckte du sa i morse att du hade fått allt du ville ha nu. Du var färdig.
Men, men det gör jag inte.
Nej.
Man kan få lite till.
Ja, då får jag inte.
ร้องไห้ลูกนี่น้องโนรากำลังจะไป
Eller du...
จัด คริสต์มาสต่อที่
Ja, när jag får nu var det bra fart på tankarna.
บ้านยายเขานะ คะ แม่
Jag var med
น้องออรอนเตรียมตัวแล้วโอ้ยร้องไห้ทำไมลูก
på tankarna.
Inte gråta
Oj, vad är
โอ้ยตุ๊กตาน้อยเถิด
Jag är trött.
Du är trött, jag
Jag är
พ่อบอกว่าตื่นเช้าเอ่อ
går man upp klockan fyra får man skylla sig själv.
ง่วง
Vad gör du, Aron?
เถิดคือง่วงงอแง
Står du där och tjuvtittar i spegeln?
Ja, ja.
กำลังจะเดินทาง แล้ว
Vi ska köra till mormor nu så kan vi köra och bajsa också.
เนี่ย ดูดูฝรั่งน้อยนี่
Men det tar lite tid att köra dit.
หล่อมาก
Ska du ha blöja på dig?
แม่บอกว่าไม่ยอมลองชุด
Ska du kissa innan vi kör?
น้องอารอน
Är du kissnödig?
กำลังจะเดินทางไปบ้านยายฮะ Vad säger du ฮะอะไรลูกฮะเตรียมตัวไปบ้านคุณยายดูข้าวของพี่น้องเนี่ย
Ska du alla grejer här uppe nu, älskling?
สี่คนเต็มคันรถเลย
Mm.
เดี๋ยวขนของช่วยลูกกันค่ะ
Jag längtar på det.
น้องออรอน และครอบครัวกำลังจะไปบ้านคุณยายค่ะ
Nora! Ta på sig skor också, Aron.
Är det blås mormor har det?
น้องโนรามาแล้วโอ้ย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 
Pippi,
โอ้ยปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้
Pippi.
Pippi-väskan är här.
Skicka med Aron.
เออ คุณตาถือถุงข้าวเหนียวให้หลานอีก
Aron! Här! Ska du ha lite med?
ถุงข้าวเหนียว
Nora!
ดู
Ska vi ris?
ข้าวเหนียวจ้ะ
Fall ni inte får
น้อง
De hon letar efter sin.
mat hos mormor.
ตาเอาข้าวเหนียวให้หลาน
Mormor har kanske
De hon letar efter.
เป็นของ ฝาก
ingen god mat.
น่ารักมากดูดูน้องออรอนจะกินข้าวเหนียวนอกถุง เดินทางกลับกันแล้วไปบ้านของยายเขาต่อจ้ะเขาจะจัดกันที่โน่นอีกวันนี้นะคะตอนนี้อ่าฝนกำลังตกโปรยปลายจ้ะบอกลากันแล้วให้คุณเลมโบ้เอาของลงไปส่งลูกหลานจ้ะเก่งกันนะลูกสองหมาอีกหนึ่ง แฮนซาลา ฝากสวัสดีทุกคนด้วย ลูกหลานกลับแล้วจ้า มาดูก่อน ลูกหลานทิ้งความรักเอาไว้ให้ยาย <laughs> นี่คือภาพปูโต๊ะนะคะ ก่อนที่จะจัดเข้าที่เนาะ อย่างนี้แหละจ้ะ มีเด็กก็จังเป็นแบบเนี้ยบ้าน นี่ค่ะ ให้เขาตามสบายเลยค่ะ แค่มาแล้วให้เขามีความสุขก็ดีใจแล้วจ้ะ เรามีเวลาว่างแล้วก็จัดเอาใหม่ อันนี้หลังจากที่ลูกๆทิ้งเอาไว้นะ จริงๆแล้วไม่ได้จัดไว้แบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะจัดใหม่เนาะ ให้ดูก่อนจ้ะ มีความสุขแล้วจ้ะ พี่เหลปะเอาข้าวให้นกกันลูกนี่ มีเศษอาหารนะคะ แล้วก็เม็ดทานตะวันจ้า ฝนกำลังตกพรำๆออรอนกับโนลาไปแล้ว ปะก้มก้ม เออปะเฮ้เฮ้ ก็เมน ไปเดินหน้าเดินหน้าไปไปเร็วลูกไปเยไปเออ ไปเราเอาข้าวไปให้นกกันฮีก้มก้มก้ม เข้าไปให้นกกัน เดี๋ยวค่อยไปเก็บกวาดบ้าน ให้คุณตา พักผ่อนเต็มที่ <laughs> โอ้ย อุ้ยหนาว เม็ดทานตะวันรุ่นที่สี่ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ โนราจะเรียกโนราแล้ว นี่ค่ะ แอปเปิลเขาจิกไม่ได้นะพี่น้องมันแข็งจ้ะ เม็ดทานตะวันของเรา โอ้ ขี้เหร่มาให้อาหารนกนะคะคุณคุณ ดูสิ อันนี้อีกาชอบนะคะเราให้เขาแบบนี้เลยจ้ะ กาเขาจะกินเศษอาหารจ้ะเศษแป้งเศษอาหารอย่างเงี้ยค่ะ คนก็อิ่มค่ะนกก็อิ่มไปหลายมื้อนะคะ ป่ะคิเล go hem ป่ะ go hem go hem ป่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วลูกหนาว <laughs> หนาวแล้วโอ้ยหนาวหนาวหนาว ไปแล้วแมวหิมะ <laughs> เย็นเท้า จากนี้นะคะเดี๋ยวรอให้น้องนกมาจิกค่ะอีกาเขาก็จะกินเศษอาหารจิกปุ้งจิกแป้งเงี้ยค่ะ ด้านบนก็เป็นนกน้อยมาจิกกินเม็ดทานตะวันจ้ะ คุณลิมโบนั่งหน้าทีวีค่ะ พักผ่อนและทีนี้เพราะว่า หลาน ไปต่อเราก็เหนื่อย <laughs> ยอมรับว่าเหนื่อยเพราะว่าตื่นเช้านอนดึกจ้ะ แต่ก็มีความสุขจ้ะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องชมนะคะเพราะว่าต้องเก็บกวาดบ้านด้วยแล้วต้องตัดต่อคลิปมาส่งพี่น้องกันด้วยจ้ะ <laughs> คิดเลยวิ่งนำหน้าเลย <laughs> ไม่ได้ใส่ชุดกันหนาวออกนอกบ้าน ไปลุกเข้าบ้านเร็วมาเฟียไปเร็ว เป็นหนังของผู้ใหญ่แล้วทีนี้เพราะว่าเด็กอยู่ก็เป็นหนังการ์ตูน